สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมจ๊ะสาวๆหนุ่มๆ พี่น้องชาวไทยทั้งหลาย สวัสดีครับ อาจารย์นันสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ มามะ อุ้ยแป๊บเดียวเงยหน้ามาสี่ห้าร้อยคนแล้ว มา นันเดินอ้อมหลังกล้องนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ สวัสดีอาจารย์นันนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะงวดที่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ปังกันขนาดไหนนะคะ ก็ในกลุ่มนะคะ เดี๋ยวหลังจากไลฟ์จบเสร็จ วันนี้ตอบแชทช้านะ ใครสั่งยันมนตานาคา สั่งกันมาเยอะมากเลย อาจารย์ตอบแชทไม่ทันนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอลงตัวเลขสามตัวด้วยนะคะ แล้วก็ตัวชอบอะไรต่างๆเนี่ยให้ในกลุ่มด้วยนะคะสำหรับสมาชิกทุกท่านเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาทวนในเรื่องของ ดวงชะตาของแต่ละวันก่อนนะคะ ว่าจะมีโชคลาภมาจากทางด้านอะไรเผื่อบางคนเนี่ยมาช้านะคะ แล้วก็ไม่ทันนะคะ มาไม่ทันเมื่อคืนแล้วกันอาจารย์มาทวนการบ้านอีกทีก่อนที่เราจะไปในเรื่องของตัวเลข อย่าหนีไปไหนนะคะ อาจารย์อยากให้ทุกท่านได้โชคนะคะ อาจารย์ค่อนข้าง มั่นใจว่างวดนี้เราจะปังนะคะ แตกยับค่ะรวยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะคุณสมหมายนะคะ นี่ก็แตกยับนะ เมื่อเช้านี้แค่อีกแตกกระจุยกระจายเลยนะคะสำหรับในกลุ่มนะคะ ก็ตอบรับทรัพย์ตั้งแต่เช้ากันเลยทีเดียวนะคะ ลงจีนเช้าให้แล้วนะคะ ไปลงลองดูเรามาดูสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์บ้างนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภไหมนะคะ มีแต่ว่าต้องเสี่ยงร่วมกับคนอื่นค่ะที่รักนะคะ เสี่ยงร่วมกับคนอื่นมีเข้ามาไหมมีเข้ามานะคะ แต่ต้องเป็นเลขที่แปลก เป็นเลขที่พลิกแพลง เป็นเลขที่ตะแคงนะคะหกกลับไปเป็นเก้า หนึ่งกับเจ็ดแบบนี้เป็นต้นนะคะ เป็นเลขที่อาจจะต้องพลิกแพลงนะคะ เช่นซื้อสามหกแล้วก็อย่าลืมซื้อสามเก้าแบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์บ้างนะคะ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยเขาบอกว่าห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ ห่วงในเรื่องของครอบครัววันนี้จิตใจอาจจะน้อยๆหน่อยอาจจะมีปัญหาต่างๆเข้ามาในครอบของเรื่องของครอบครัวของคุณทำให้คุณวิตกกังวลนะคะเขาบอกว่าไม่ค่อยควรเสี่ยงสักเท่าไหร่แต่ถ้าอยากจะเสี่ยงนะคะแต่แต่ อะไรนะแตกแต่เช้าปังทั้งวันเลิศสี่เน้นให้ขนาดนั้นนะไม่แตกได้ไงใช่ปะเออนะคะอาจารย์นั้นแม่นจะจริงค่ะทำนายวันพุธเรื่องสุขภาพมีเกณฑ์เกี่ยวกับตื่นมาเป็นเลยนะคะเออแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะคะอ่ะคนเกิดวันจันทร์ไม่ควรเสี่ยงแต่ถ้าอยากเสี่ยงให้เสี่ยงที่เลขที่เกี่ยวกับเลขเกี่ยวกับการเดินทางเลขมอเตอร์ไซค์เลขทะเบียนรถเลขรถยนต์แบบนี้เป็นต้นเลขที่เกี่ยวกับยานพาหนะเป็นต้นนะสำหรับทีมวันอังคารนะคะบอกเลยว่าวันอังคารเนี่ย ปังปุริเย่แน่นอนเนี่ยทีมวันอังคารพี่แนนเลขอะไรคะสรุป
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดนะคะเออแล้วก็หลังบัตรนะคะ
สองห้า
สองห้าค่ะพี่แนนสองห้าค่ะพี่แนนนะคะก็ยังวนเวียนอยู่เรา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 มาเสี่ยงโชคเกี่ยวพอดีพี่แนนเกิดวันอังคารนะคะอาจารย์ก็เลยบอกเฮ้ยวันนี้นะอังคารนะนะคะจะมีในเรื่องของโชคลาภนะคะมากเลยทีเดียวอาจารย์ก็เลยบอกพี่แนนเกิดวันอังคารพี่แนนไปหยิบบัตร เอ ที เอ็ม มาซิว่าหน้าบัตรหลังบัตรเป็นเลขอะไรบ้างนะคะก็เป็นหนึ่งแปดกับสองห้านะวันอังคารในเรื่องของโชคลาภมีเกณฑ์ไหมมีเกณฑ์สูงเลยค่ะนะคะมีเกณฑ์สูงเลยแต่อย่าไปคิดเยอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้น้อยนะอาจารย์บอกเลยนะคะซื้อเลขอะไรเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ถูกนะคะมั่นใจอันไหนซื้อเลขนั้นปังอย่างแน่นอนเลยสำหรับทีมวันอังคารสวัสดีน้องจ๋าด้วยนะคะ นะในเรื่องของคนเกิดวันอังคารเนี่ยให้ซื้อเกี่ยวกับหน้าบัตรต่างๆนะคะบัตร เอ ที เอ็ม นะคะบัตรเครดิตพี่แนนขอยืมบัตรบัตรของพี่แนนหน่อยนะคะวันอังคารมีโชคก็แล้วกันลองเสี่ยงในเรื่องของตัวโชคลาภดูหน้าบัตรต่างๆนะคะก็จะนำพาโชคลาภอย่าลืมในบัตร เอ ที เอ็ม มีตัวเลขสามตัวนะอย่าไปเอารหัสบัตรอะไรพวกนั้นอย่างเดียวนะจ๊ะลองจับเล่นดูเมื่อวานวันอังคารอาจารย์บอกให้ดูเลขบัตรตกใจมากครับเลขหน้ากับเลขหลังตัวเดียวกันเพิ่งสังเกตเออลองเสี่ยงดูลองเสี่ยงดูนะคะเป็น guideline เป็นแนวทางมาที่วันพุธบ้างค่ะวันพุธเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะแบบติดติดขัดขัดนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเจ็บป่วยแล้วก็เกิดทุกขลาภด้วยก็ต้องระวังนะคะอาจารย์ว่าไม่ควรเสี่ยงเลยนะคะวันพฤหัสก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะต้องเสี่ยงร่วมกับคนอื่นเสี่ยงมากกว่าสองคนนะซื้อลอตเตอรี่สักชุดหนึ่งสามใบก็แบ่งกับเพื่อนคนละใบคุณเคยเห็นข่าวไหมเมื่อน่าจะเป็นกี่งวดก่อนน่าจะงวดที่แล้วหรือสองงวดก่อนที่เขาเป็น ข้าราชการหรือเป็นนายทหารหรืออะไรสักอย่างอ่ะเขาซื้อร่วมกันสรุปถูกรางวัลที่หนึ่งก็แบ่งกันนะคะนะระวังนะพฤหัสอาจจะเจ็บตัวเข้าเนื้อได้เปิดไฟหน้าบ้านหรือเปล่าเมื่อคืนถ้าดูนะคะอาจารย์บอกแล้วให้เปิดไฟหน้าบ้านเพื่อดึงดูดในเรื่องของโชคลาภนะคะเปิดแสงสว่างไว้อาจารย์ก็เปิดตลอดเลยนะคะเหมือนกันนะคะเลขบ้านนะคะเกี่ยวกับบ้านเนี่ยจะนำพาโชคลาภให้กับคนที่เกิดทีมวันพฤหัสเช่นเดียวกันนะคะนะต่อไปนะคะ คนเกิดวันศุกร์บ้างวันศุกร์เนี่ยวันนี้ต้องระวังในการมีปากเสียงการทะเลาะกับแฟนการทะเลาะกับคนในครอบครัวอาจจะไม่เข้าใจกันเป็นต้นนะคะก็มีเกณฑ์อาจจะมีคนมาขัดขวางในเรื่องของโชคลาภเฮ้ยอย่าซื้อเลยจะดีหรอซื้ออันนั้นดีกว่าระวังในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาขัดขวางคุณด้วยนะคะสำหรับทีมวันศุกร์วันศุกร์เขาบอกว่าให้ซื้อแบบเงียบๆนะคะ ซื้อแบบเงียบๆซื้อแบบเลขที่มันเก็บไว้ในใจอย่าไปบอกใครนะคะให้เสี่ยงเกี่ยวกับเลขบ้านเลขที่บินต่างๆนะคะที่เพิ่งเสียไปนะคะบินอาจารย์เมื่อคืนสองสองห้า นะ อ่าบินอาจารย์ก็สองก็สองห้านะเมื่อคืนอาจารย์ไลฟ์สดไปแล้วแล้วก็โอนตอน สิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะแล้วก็บ้านเลขที่อาจารย์ สี่แปดเก้าทับหกสิบสาม แล้วก็ แปดสิบแปดทับแปดสิบเก้า ก็ลองไปเสี่ยงดูนะลองไปเสี่ยงดูนะคะอาจารย์อุ้ยตรงกับพี่แนนเลยนะคะสองห้านะพี่แนน เออ เออ มาหัวมันเข้าสูตรอาจารย์ด้วยนะสองห้างวดนี้นะเออนะคะเปิดไฟหน้าบ้านเมื่อคืนแล้วค่ะแต่จำแต่จะฝันแต่จำใจความไม่ได้เลยไม่เป็นไรนะคะมา อาจารย์ทวนเฉยๆนะเมื่อคืนอาจารย์ไลฟ์สดไปแล้วแต่ถ้าคุณคิดว่าแบบอยากจะหนูมาไม่ทันค่ะอาจารย์ไม่ทวนแล้วนะจะไปตัวเลขแล้วนะคะไปดูย้อนหลังเอาละกันนะคะสำหรับทีมวันเสาร์บ้างนะคะวันเสาร์ในเรื่องของโชคลาภแอบเยอะนะอังคารกับเสาร์ยกมือให้อาจารย์หน่อยอาจารย์มองว่าเป็นคนที่แบบมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภเข้ามาพอสมควรเลยนะคะโชคเยอะนะแต่ต้องซื้อยากซื้อเย็นซื้อแบบลำบากหน่อยจะเช้ามาจะไปกดเลยก็กดแล้วกดอีกลบแล้วลบอีกหรือจะไปซื้อลอตเตอรี่โอ้แผงนี้ไม่มีแผงนั้นไม่มีเดินหาให้มันออกเหงื่อหน่อยนะคะดูเหนื่อยๆหน่อยเขาบอกว่าซื้ออะไรมันต้องลำบากได้อะไรมาอย่างยากลำบากหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของคนเกิดวันเสาร์เดี๋ยวจะได้อะไรมาแบบเหนื่อยๆช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์เหนื่อยอยู่แล้วนะคะเหนื่อยในที่นี้คือแบบ เหนื่อยอะทำอะไรก็เหนื่อยหาเงินหืดขึ้นคออะไรก็ไม่เหลือแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นทีมวันเสาร์เนี่ยต้องทำไปตามดวงนะคะทำอะไรให้มันดูเหนื่อยเข้าไว้แล้วมันจะได้มาอย่างง่ายๆนะคะนะให้ซื้อเกี่ยวกับเลขเด็กในบ้านนะคะลูกหลานเราอาจารย์หนูไม่มีลูกไม่มีหลานอยู่ในบ้านก็อาจจะซื้อที่แบบเออ เออเพื่อนข้างๆเพิ่งคลอดลูกอย่างเงี้ยซื้อเลขเตียงเขาซื้อน้ำหนักแรกเกิดเขาแบบนี้เป็นต้นนะคะก็อาจารย์ทวนให้แล้วนะคะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะก็ขอให้ปังๆเลยพี่แนนขึ้นเอ่อดวงคนเป็นเศรษฐีจับเงินล้านให้อาจารย์หน่อยนะจ๊ะเย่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 กันใหญ่เลยนะคะ นี่ใครจะฝากจิ้มจิ้มนะคะสีเขียวด้านบนสุดนะคะเดี๋ยวแม่ลง สามตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะไปจัดการให้นะคะส่วนในเรื่องของตัวกลุ่มบรรทัดที่สองเลยนะคะแนวทางนะคะอันนี้เออไปต่างประเทศนะคะประเทศต่างๆเนี่ยนาเลนะคะเวียดนามนะคะเออไปหลวงพระบางไปนู่นไปนี่นะอาจารย์ก็เป็นแถวที่สองเลยนะคะอย่างเมื่อเช้านี้แค่อีเช้าในกลุ่มก็แตกกันอยู่แล้วนะคะก็เป็นแนวทางให้กับทุกคนใครไม่เล่นก็ไม่ว่าไม่ได้เป็นไรนะบางคนคนเล่นแต่รัฐบาลอย่างเดียวนะคะก็อาจารย์ก็ให้แนวทางเป็นไกด์ไลน์ไว้นะคะจริงค่ะอาจารย์เมื่อเช้าเดินหาลอตเตอรี่เหนื่อยเลยนะคะอ่ะในเกณฑ์คนที่มีเกณฑ์ในเรื่องของการจับเงินล้านบ้างงวดประจำวันนี้นะมีเกณฑ์ก็คือนะคะ เอ่อคนที่เกิดพิจิกกับมังกรนะคะพิจิกกับมังกรนะจ๊ะอาจารย์ไม่ได้บอกว่าคนเกิดวันเสาร์ everything ทั้งประเทศทั่วโลกจะต้องถูกหวยเพราะหนึ่งขึ้นกับพื้นดวงวันและเวลาเกิดคุณอาจารย์เคยมี อาจารย์บางท่านนะ เขาเห็นอาจารย์เนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของตัวเลขประสบความสำเร็จในในในเรื่องของมีลูกศิษย์ลูกหา เขา อุ้ยหลายปีแล้วแหละนะคะเขา เออ เลียนแบบอาจารย์ทุกอย่างเลย ถ้าใครได้ติดตามเนี่ยอาจารย์ทำแบบนี้มาหลายปีแล้วก็เลียนแบบทุกอย่างเลยสรุปหวยเขาไม่เคยเข้าเลย เขาเลียนแบบทุกอย่างเลยนะแต่เขาไม่เคยเข้าเลยสรุปเขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับกับกับครูบาอาจารย์ของอาจารย์ว่าเขาเนี่ยยอมรับว่าเขาเนี่ยเลียนแบบอาจารย์นันนะอยากเป็นอาจารย์นันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่เคยให้หวยถูกเลยค่ะ ดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันมายืนอยู่ตรงนี้ได้คนที่ให้ตัวเลขคนอื่นได้ถูกเนี่ยหนึ่งต้องมีพื้นฐานดวงที่มาทางด้านนี้ด้วยนะคะ เออเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรต่างๆเหมือนกันต่อให้อาจารย์คำนวณห้าหกตัวเนี่ยเข้ารางวัลที่หนึ่งหมดอาจารย์ก็ไม่มีหาไม่มีทางหาลอตเตอรี่เนี่ยให้มันครบตามที่อาจารย์คำนวณได้หรอกเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับบุญและกรรมเดิมด้วยนะครับกรรมปัจจุบันด้วยและที่สำคัญเนี่ยขึ้น
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
กับวันเวลาเกิดดวงของคุณด้วยที่จะถูกนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกเลยว่าดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะจ๊ะ นะพิจิกกับมังกรมีเกณฑ์ในเรื่องของการจับเงินล้านเกิดขึ้นนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับอยู่กับวันเวลาเกิดวันเวลาเกิดวันเดือนปีเกิดด้วยนะจ๊ะ ไอ้พวกที่บอกว่าชีวิตแย่แย่แย่ไม่ดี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 โอ้ยผีตามนั่นนู่นนี่คุณเคยสังเกตไหมทำไมคนถึงผีเข้าอยู่ตลอด องค์นั้นมาองค์นี้มาเป็นนั่นเป็นนี่เพราะอะไรรู้ปะ จิตเนี่ย คุณบวกดิอาจารย์เคยแก้เคสแบบเนี้ยนะ อาจารย์ไปรับขันมาผีเข้า โอ้ยเข้าตลอดเวลาถ้าคุณจิตใจสู้กับมันได้คุณบวกกับจิตใจคุณหน่อยมันจะได้มีอะไรดีๆเข้ามาอย่าไปคิดว่ามันแย่มันแย่เดี๋ยวมันก็ดี ไม่เป็นไรเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยววันนี้มันก็จะดีขึ้นพรุ่งนี้มันจะดีขึ้นเดี๋ยววันนี้ฉันจะขายของดีบวกกับตัวเองเข้าไว้อย่าไปลบมากลบแล้วใจจิตมันน้อยทำไมคนถึงฆ่าตัวตายได้ง่ายอ่ะเพราะเขาวิตกเขาเรียกว่าวิวิตกจริตจิตนอยมันก็นอยได้เพราะฉะนั้นให้กำลังใจตัวเองเข้าไว้นะคะที่รักค่ะมาในเรื่องของตัวเลขบ้างค่ะพี่แนน ขึ้นระเออ เลขเด็ดก่อนนะคะนะ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีจ้า อ่าอาจารย์เป็นแนวทางเป็น guideline ให้กับทุกท่านนะคะกดไว้กดไว้กดไว้กด save ไว้อันนี้ขึ้นตัวเลขเข้ามานะคะเลขเด็ดกองฉลากนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งมีนานะคะเลขเด็ดก็จะมีสองสี่เนาะสองสี่เนี่ยอาจารย์ก็จัดไปแล้วจัดหนักชุดนี้อาทิตย์เดือนนี้จัดหนักมากวันนี้จัดหนักมากสองสี่แปดหกเก้าเจ็ดใครตามลอตเตอรี่อาจารย์คุณจะรู้นะมีการแปดศูนย์กับเก้าสามนะคะ นะเออเก้าเจ็ดเนี่ย ทำไมพิมพ์สุดบังกันอาจารย์งงเก้าเจ็ดเนี่ย เออ อาจารย์ซื้อเยอะมากนะคะลอตเตอรี่ถ้าแคปแล้วกดหัวใจรัวๆให้อาจารย์หน่อยทำไมพิมพ์สุดปังกันอาจารย์งงมากเลยอะ <laughs> อ้าวมา สุดปังสุดปังกันใหญ่อ่ะต่อไปเลยค่ะพี่แหน่อันนี้สำหรับเลขเด็กกรฉลาดนะคะก็เป็นแนวทางเป็น guideline ละกันหลายๆครั้งที่เราขึ้นแผงแบบนี้นะ มันมักจะเข้านะ <laughs> เป็นแนวทางนะคะ อ่ะต่อไปนะคะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์นันด้วยเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นันในเรื่องของการทำผลงานด้วยนะคะ แตกตั้งแต่เช้าปังทั้งวันนะจ๊ะสองสี่บ้านเลขที่ค่ะอาจารย์ฝันว่ามีคนเข้าบ้านโอ้โลด มา ต่อค่ะต่อไปแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะต่อไปนะคะเป็นสถิติเลขออกยากสิบปีย้อนหลังเนี่ยเลขพวกนี้ด้านล่างไม่เคยออกเลยนะคะมันออกยากมากนะคะแต่ว่ามันมีสิทธิ์เกณฑ์ออกด้านบนได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของตัวเลขที่อาจารย์เนี่ยขึ้นไว้แล้วนะคะเป็นเลขสองตัวท้ายก็คือสองตัวล่างนั่นเองมันเป็นเลขที่ไม่เคยออกรางวัลเลยในรอบสิบปีที่ผ่านมาที่รักก็คือเลขหนึ่งสามเลขหนึ่งเจ็ด สี่หนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้าและเจ็ดหกถูกไหมคะ ใช่ไหมตัวสุดท้ายนะคะนะ capture เลยพอดีเอโลโก้มันบังพอดีเลยค่ะ อ่ะต่อไปนะคะต่อไปอะไรคะพี่แนน โอเค ขึ้นชุดรัฐบาลได้เลยค่ะพี่แนนนะคะดูหน้าจอให้ไว้ดีๆแคปดีๆนะคะเรามาดูในเรื่องของรัฐบาลกันบ้างนะคะรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งมีนานะคะได้แล้วแคปไว้นะคะว่ามีอะไรบ้างดูรัฐบาลกันบ้างนะคะเดี๋ยวขอแอบโผล่หน้าตัวเองขึ้นไปมันน่าจะเห็นไหมคะพี่แนนลองดูที่กล้องหน่อย เออดูด้านล่างด้านล่างด้านล่างแอบเต้นนิดนึงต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 ึง ด้านล่างอ่ะมองมองต่ำมองต่ำนะคะด้านล่างในนี้ที่ให้คุณเห็นอยู่เนี่ยนะคะรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งมีนานะคะวิ่งรูดนะคะหนึ่ง สามรองเจ็ดค่ะตึงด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 ึงวันนี้แอบเต้นนะคะแอบเต้นเนอจะได้สนุกสนานนะคะหนึ่ง สามรองเจ็ดโอ้พี่แนนเอาโลโก้ออกให้อาจารย์นันหน่อยค่ะบังพอดีเลย ถอดถอดเลขออกเลยค่ะ ออกแล้วใช่ปะคะนะคะอ่ะมาดูโลโก้กันบ้างนะคะไม่ใช่โลโก้ <laughs> มาดูตัวเลขกันบ้างด้านบนด้านด้านนี้ด้านที่อาจารย์นะคะโลโก้บังเนี่ยอาจารย์ให้พี่แนนเอาออกแล้วเอาออกแล้วเนาะโอเครัฐบาลประจำวันที่หนึ่งมีนานะคะสายวิ่งรูดนะคะวิ่งรูดเดี๋ยวอาจารย์รูดให้ก่อนนะคะวันนี้ขอแอบนี้เต้นหนึ่งจะได้สนุกสนานเออสายวิ่งรูดนะคะหนึ่ง สามรองเจ็ดนะคะหนึ่ง สามรองเจ็ดนะคะแถวสามอย่าบอกว่าอีแม่ให้เลขเยอะอีแม่เจาะเฉยๆนะคะเจาะเลขเฉยๆแถวสามจัดไปสาม สี่ สาม ห้า สาม แปด สาม เก้านี่คือการเจาะเลขของอาจารย์นะคะแถวหนึ่งนะคะได้แก่หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดนะคะแถวเจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้าอันนี้สำหรับแถวเจ็ดโลโก้ไม่บังแล้วถอนออกให้แล้วนะคะชุดกันนะคะก็จะมีสี่ สอง สี่ เก้า สอง หก สอง เก้าแล้วก็สอง แปดอ่ะไป capture capture หน้าอีแม่ไว้ด้วยนะจ๊ะ <laughs> นะคะ capture ไว้เลยอ่ะถ้าทันแล้วกดหัวใจรัวๆอย่าเพิ่งเอาออกนะคะเออทันไหม เด่นล่างรัฐบาลนะคะประจำวันที่หนึ่งมีนาอันนี้อีแม่ชอบนะคะสองสี่ห้าสี่สี่อันนี้ตัวเจาะนะตัวเจาะของอีแม่นะคะก็จะมีสองสี่ห้าสี่สี่เก้าเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้าอันนี้ให้ในกลุ่มไปหลายวันแล้วก็ลองมาแชร์ลิงก์ให้กับลูกศิษย์ลูกหาลูกเพจดูนะจ๊ะเออ capture แล้วกดหัวใจรัวๆเลยปึ้ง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  แคปเลยแคปเลยอาจารย์คะปังจริงวันนี้ปังสิ นี่มาปล่อยเงินกงเงินกู้อะไรเนี่ยเดี๋ยวจะโดนตี ฮะ ถอนออกพี่แนนถอนรูปเด่นล่างออกก่อน ดอกไม้ห้าสีควรจะเป็นดอกไม้ให้ครบห้าสีค่ะคุณลูก นี่ ตีเลยมาเงินโกงเงินกู้ เดี๋ยวจะโดนเขาให้หัวอยู่ เมื่อกี้ให้ชุดล่างไปแล้วแต่อีแม่ชอบเจ็ดสองสองเจ็ดด้วย สองหกสองห้าสองหกสองเจ็ดชอบเออจัดไปนะคะจัดไป ต่อไปค่ะพี่แนนเป็นอะไรคะ อย่าเพิ่งเอ่อขึ้นราชาโชคให้อีแม่หน่อยนะคะราชาโชค ให้อาจารย์หน่อย มาปิ้งนะคะเหมือนเสกคาถาได้ด้านบนเลยนะคะราชาโชคและ มหาอุดค่ะ นะคะราชาโชคและมหาอุดอยู่ด้านบนของอาจารย์แล้วนะคะในวันนี้นะคะราชาโชคของเราคือเลขหกนะคะมหาอุดของเราคือเลขเจ็ดนั่นเองด้านบนเลยนะคะก็เผื่อบางคนนะแอบชอบถามอาจารย์ทุกงวดเลยตั้งแต่หลายปีแล้วนะว่าอาจารย์แบบราชาโชคกับมหาอุดในวันนี้คืออะไรด้านบนเลยนะคะทำรูปไว้ให้แล้วนะคะก็ลองเอาไปเสี่ยงดูนะคะแล้วก็ตัวเลขที่อาจารย์ลงให้ในกลุ่มสำหรับตัวหุ้นด้วยก็ลองไปเสี่ยงดูราชาโชคมาแล้วแคปรอเลยนะคะเดี๋ยวแม่ทำรูปให้ก่อนนะคะ <laughs> วันนี้จะต้อง alert นิดนึงอารมณ์ดีนิดนึงเอาไปไปไป เออนะราชาโชคมหาอุดอยู่ด้านบนแล้วแคปไว้เลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube ด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้เลขก่อนคนอื่นเขาก็เข้ากลุ่มเพราะลงก่อนหลายวันนะคะอาจารย์มาเช้าแบบนี้ให้ฟรีก็มันอั้นอยู่แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะบอกว่าชอบตัวไหนต่อไปเป็นเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งถ้าอยากได้ออมสินกดหนึ่งหน่อย จริงๆออมสินลงในกลุ่มไปตั้งแต่เช้าแหละนะคะ ลอตเตอรี่หรอลอตเตอรี่ซื้อสี่หนึ่ง ซื้อ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่สี่เจ็ดซื้อแค่แค่นี้ละค่ะสามเลขไปกลับเยอะมาก ชอบ ชอบ อันนี้ชอบนะ กดหนึ่งหน่อยอยากได้ออมสินดิแม่จะลงให้วันนี้ใจดีนะคะ ออมสิน ชอบหลายเลขวันนี้เล่นเยอะ โอ้ยเล่นเลขอ่ะแล้วมันไม่กลับอ่ะสองสี่สี่สองอ่ะเดี๋ยวมันมันมาแล้วเดี๋ยวมันจะเสียใจนะ อืม ไม่ได้รับตีกระเป๋าตังค์ไม่มีรออีกสองอาทิตย์มาปังแน่นอนนะคะใครจะสั่งของหรือได้ของไม่ครบอะไรทักแชทไว้เดี๋ยวอีแม่ไปตอบนะจ๊ะ เออกดเดิมอ้าวขึ้นชุดออมสินเลย นะคะออมสินงวดนี้นะคะวิ่งรูดสายวิ่งรูดจัดเลยอาจารย์จัดให้แล้วนะคะปกติจะไม่ค่อยได้ให้ออมสินหน้าไลฟ์สดเท่าไหร่แต่วันนี้ใจดีนะคะนะวันนี้หวยเข้าแต่เช้าด้วยก็อยากให้ทุกคนได้ไปขึ้นแล้วนะจ๊ะ ออมสินสายวิ่งรูดนะจ๊ะสายวิ่งรูดนะคะแปดหกสองนะคะแปดหกสองนะคะแปดสาม แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่นะคะ capture เลยรัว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 อันนี้ของออมสินนะคะ ออมสินงวดที่แล้วเข้านะรัฐบาลเข้าไม่รู้ว่าจะยังขนาดไหนจะเข้าขนาดไหน เออ เข้าจนไม่รู้จะยังไงอันในกลุ่มบอกเขาหน่อยละกันนะต้องแตกจนไม่รู้จะแตกยังไงแล้วออมสินก็แตกรัฐบาลก็แตกใจดีขึ้นทุกวันค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะออมสิน ค่ะเอาออกเลยค่ะพี่แนนต่อไปค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะ ไม่ใช่วิ่งวิ่งวิ่งมันขึ้นอยู่แล้ว มีอะไรบ้างคะ ตึ๊ดตึ๊ด อ่ะขึ้นเลขชุดอาจารย์นันหน่อย เลขชุดค่ะที่ไปออกออกมา อันนี้เลขชุดนะคะสำหรับเลขที่อาจารย์ชอบมากๆเป็นพิเศษวันนี้ลงในไลฟ์สดให้ค่ะ capture เลย อันนี้นะคะในกระดาษที่คุณโบกัสถือนะคะก็เป็นเลขที่อาจารย์ชอบนะคะสองสี่ห้าสี่สี่เก้าเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้าห้าแปดสามสี่สองหกเน้นในกระดาษนะคะที่ชอบ แคปเลย แคปเลยค่ะ แคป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  พี่ได้มีปากกาไหมคะ แคปยังจ้า อื อ่ะพี่แนนเอาออกเลยค่ะ เลขห้าตัวนะคะมีคนขอมาหน้าไลฟ์สดเนาะนะใช่ไหมชอบเวลาอาจารย์อุทานอุอะอุอะอุอะประมาณนี้นะอุอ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 ะอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> นะเออมีคนบอกว่าชอบอาจารย์อุอะอุอะนะคะ เลขราคามนตานาคาก็น่าซื้อนะจ๊ะ อ่ะ ห้าตัวนะคะให้สองหนึ่งสามเจ็ดเก้าพิมพ์ให้คุณแม่หน่อยนะคะสองหนึ่งสามเจ็ดเก้าให้ลูกศิษย์พิมพ์ค่ะพี่แนนสองหนึ่งสามเจ็ดเก้านะคะตัวเลขห้าตัวบางคนชอบควงนะคะก็ลองไปเสี่ยงในเรื่องของตัวเลขดูสองหนึ่งสามเจ็ดเก้านั่นเองนะคะอาจารย์เขียนสามตัวไว้แล้วนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะไปลงให้นะคะมีมีไม่รู้มันซูมเห็นหรือเปล่านะแอบปิดไว้ก่อนนะคะ เออเดี๋ยวอาจารย์จะไปลงให้นะคะสำหรับตัวเลขห้าตัวให้ไปแล้วลองไปเสี่ยงในเรื่องของตัวเลขกันก็เป็น guideline เป็นแนวทางขอบคุณมากๆค่ะสองหนึ่งสามเจ็ดเก้านะคะสองหนึ่งสามเจ็ดเก้าน่ารักมากๆขอบคุณมากๆใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์คำว่ากลุ่มนะคะเดี๋ยวจะมีบอทเนี่ยตอบเข้าไปหาคุณ ใครอยากจะสั่งซื้อยันมนตาดาคาพิมพ์คำว่ายันและเดี๋ยวแชทมันจะเด้งเข้าไปเองนะคะแต่ถ้าใครไม่ซื้อไม่ต้องพิมพ์ไม่เป็นไรถ้าใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์คำว่ากลุ่มเดี๋ยวมันจะลิงก์เข้าไปนะคะถ้าใครอยากสั่งยันนะคะพิมพ์ยันนะคะพี่แดนขึ้นออมสินให้ให้อีกทีนึงนะคะมีคนบอกออมสินไม่ทันนะนะคะ นะคะรวมถึงวันนี้อาจารย์จะวุ่นมากเพราะว่ามันไปต่างบินต่างประเทศทั้งวันนะคะวันนี้กัปตันนันจะเหนื่อยหน่อยนะคะบินทั้งวันเลยเจอกันอีกทีในกลุ่มนะคะก็ไปก่อนนะจ้าบ๊ายบายเฮงๆปังๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาไลฟ์สดเฮกันตอนเย็นนะคะวันนี้จะให้ได้สามตัวตรงและจะพยายามให้ให้ดีที่สุดจริงๆคำนวณไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแหละนะคะก็มีเลขที่ชอบด้วยนะคะงวดนี้เราจะปังๆไปด้วยกันนะคะก็ขอให้ทุกคนได้โชคตรงนี้เข้ามาไปก่อนนะคะปังๆหมั่นๆสวัสดีค่ะ